เอาไว้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม เอาที่สาม love you เอ้ย เอ้ย อ้าว อันใจของแม่ อุ้ย เก็บแม่ เก็บไป เก็บไปแล้ว เสร็จแล้ว
อันนี้
อ้าว ตาแม่ ตาแม่แล้ว ตาแม่
ครับ ครับ เดี๋ยวแม่ตัดของแม่ครับ ป้องตัดของป้องไปก่อนเลย
ของแม่ ตาแม่ ตาแม่ ตาของแม่ อ้าว ได้ออกแล้ว
เก่งมากครับ โอ้ นั่นแหละ เล็กๆ อย่างนั้นแหละครับ
เฮ้ย
เออ เก่งๆ
อ่ะ ดูนิ้วกัน
อ่ะ ลองดูนิ้วครับ สั้นๆ นะครับ นั่นนะครับ
ถือดีกว่า ชอบ อุ้ย เล็กได้
<laughs>
โอ้ย ขาทำอะไรครับ ไม่ ดับเบิลไฟทำอะไร
ใครนะครับ
ดับเบิลไฟ
ดับเบิลไฟไม่รู้เหมือนครับ
ดับเบิลไฟอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ แม่เป็นบัตเตอร์ชายใช่ไหม
ใช่
บัตเตอร์ชายกำลังดูปกป้องตัดกระดาษครับ
ดับเบิลไฟอยู่ตรงนี้ ปลา
ปลา
ใช่
นี่
อ่ะหล่น เนี่ยบอกว่าไม่หล่น นะเดี๋ยวถอนแล้ว นี่ลื่นโอ้ยเนี่ยเอาใหม่ได้
ครับ เอาใหม่ได้ครับ
เนี่ยเห็นบอกว่าเล็กด้วยนี่ เห็นไม่หล่นโอ้ยถุงลึกอะไม่ใช่หูหู
อืม ยาวๆเขาเรียกว่ายาวๆอืม
อ่ะ ยาวๆ เดี๋ยวโอ้ยเก่งมาก
อืม
เสร็จแล้วตามด้วยไฟ
นั่นแหละครับ อืม อืม โอเค พอก่อน ได้ โบโพอยู่ไหน อยู่นี่
นี่
แปะเลย
เอาติด แค่ติดใหม่
ใช่ ติดเลย
แปะ ติดอันนี้ด้วย
อืม แม่ก็แปะเห็นไหม สวย
เดี๋ยวพ่อให้ถูถูอีกอ่ะ
ๆ ใช่ นี่ไงตามรอยนี่เลย
เดี๋ยวพ่อเคยนะ จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม
สวยไหม
สวยมากเขาบอกว่าสวยมาก
ไหนขอดูหน่อย
โอ้นี่
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อให้ยาวๆถู จี บีเอาใหม่นะ นะป่าแม่
อย่าให้เห็นสีขาวเลยนะ มันแม่น่ะเห็นไหม นะ
พลงนก
นกมา
ยา
<laughs> นกมา นกมาหาป้องเหรอ
ตัวมันไม่ติด
ไม่ติดก็เอากาวทาใหม่ครับลูก
นะครับ
ครับวางในนี้เลยครับ
มันไม่เกามันไม่ติดถ้าเดี๋ยวเอาออกมา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาออก ใช่
อ่า
ไม่ได้ใหม่ไม่ได้ ลองดู
อ่า
เอาอีก แค่ติดติดแค่หมด
พอแล้วครับลูก เดี๋ยวมันจะเยิ้มเกิน เดี๋ยวมันจะติดยาก
โอ้ติด
<laughs>
โอ้ติดจอติด
เอาเลยแปะต่อ
อยู่แลกกัน เอาดูก่อนน้องติดนะ ทีนะ
สวยมากเลยครับ สวย สวยมากๆ เก่งมากเลย โหดูความตั้งใจมากๆเลยนะ
ฉิดแล้วตาแม่
ไหน
ตามแม่ก่อน หนูเสร็จแล้วตามแม่
ไหนขอสีขาวปิดดีๆหน่อยสิครับเอาปิดอีกรอบนึงเออ เอาปิดสีขาวให้หมด เอากาวทาเอากาวทา
เอาตาค่ะ
อ่า
โอเค
เอาปิดสีขาวเลยครับ
เอาอุ้ยติด
<laughs> ไม่เป็นไรอ่ะติดอีกติดอีกแต่สีขาว อ่า ถ้าไม่เห็นสีขาวเลยครับ ใช่ครับอย่างนั้นละครับ อย่างนั้นละครับ โอ้สวยครับสวยมากครับเอาช่วย
เขาปกป้องเอาอีก
อ่า
เขาติด จึ๊บ
โอเคเก่ง
เอา ติดเอาไม่ได้
<laughs> ติดกาวเยิ้มเลย
ไปกัน อ้าว ติดอ้อติดอ้อยติด อ้อยบินไม่ได้
<laughs>
ออกไม่ได้บิน บินได้
ติดติดเออช่วย
อ้อยลนเอาเขาบอกว่าติด
เอามา ระบายสี
กับ
แปะไม่ใช่ระบายแปะสีบลูกันดีกว่า แปะสีน้ำเงินกันดีกว่า เอาเลยแถวที่สองอ่ะลูก
เจ็ดได้สอง
แถวที่สอง
โอ้ยบิว
<laughs>
ติด
ติดเลยลูกนี่เดี๋ยวกาวมันแห้งติดเลยครับ
เดี๋ยว
อืม
เอา มาติดเดี๋ยวใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวเนี่ยติดเดี๋ยว จะเห็นไหมเฮ้เธอหนึ่งนะ จะเห็นนะ ปิดไม่ได้จุ๊บปิดปิดจุ๊บ
อ่าเอาอีกเอาอีก
จบก็จบ
เออ
โอ้เอา เจ็บ เจ็บ จุ๊บจุ๊บ เจ็บ จุ๊บจุ๊บเจ็บ เจ็บเจ็บจุ๊บ จุ๊บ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 ก็ไม่ติด
อ่ะกาวครับอ่ะเอาอันเล็กดีกว่าอ่ะ
มันจะไม่ติดเหมือนกันเนาะ
อ่ะ เอ้ยอย่าไปทาลิปดิไม่ใช่ลิปนะ
ใช่ดิฟเอาลูกอมไม่ใช่ลูกอม
เออไม่ใช่ลูกอม
โอ้ยติด
<laughs> ติดมือป้องเลยล่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ติดได้
อืม
เฮ้ยผิดเฮ้ยเหมือนกัน เฮ้ย
อะไรลูก
หนูอยากเอาใหญ่ชี จิบ โอ้ ติดกาว โอ้ย สูงมาก
นะเนี่ย ฮะ
มันติดอยู่ มันกาวติด
อันนั้นแม่จะเลือก
กาวติดจึ๊บ ให้เบาๆ หนูชอบอันใหญ่ อันเล็กดีกว่า หนูชอบ เดี๋ยวว่าทำเอง เดี๋ยวพ่อช่วย เดี๋ยวพ่อทำเอง เดี๋ยวว่ามา
ไม่ต้องช่วยของแม่
เดี๋ยวพ่อเล่น ชึบ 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 ไปข้างล่างบนไป ไปข้างล่างลงไป ข้างล่างไปลงไป ข้างล่างลงไป ข้างล่างลงไป ข้างล่างลงไป
เอาสีขาวให้หมดด้วยนะ
โอเค ใช่ จึ๊บ จึ๊บ ไม่รู้
โอ้โห
เดินไปลื่นเมื่อเดินหล่นหล่น เดินเดินไปอีกอะ เดินเดิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 12 13 14 15 16 17 18 19 30 ถูกต้อง
30 อะไร 19 ก็ 20 สิ
19 30
19 ยี่
20
เออ
19 30
20
20 19 30
19
เดินดีกว่า หนูชอบ
โอ้ อย่างสวย เออ
ของแม่เพชร แม่
กินหมดแล้ว หนูกินหมด
เสร็จแล้ว
เย้ เสร็จแล้ว เย้
แม่ดีจ้ะ
อ่ะ โชว์ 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 ขอโชว์หน่อย โชว์ให้หน่อย อ่ะ โชว์หน่อย โชว์ยายหน่อย อ่ะ ถือสิครับ ถือเองสิครับ เย้
ไหน
เย้ ไหนโชว์ให้แม่ดูหน่อย
เย้
โอ้ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย จ๊ะเอ๋ สวยมาก สวยมาก